นุนเยสคุ้มกว่า
อันโตนี่ของจริงกว่าเยอะคุ้มกว่าเยอะ
คุ้มยังไงวะ
จริงเกมสำคัญ
อันนี้คุ้มกว่านุ่นเยสคุ้มกว่าอันนี้คุ้มกว่านุ่นเยสคุ้มกว่าอันนี้คุ้มกว่ากูบอกว่านุ่นเยสคุ้มกว่าอันนี้คุ้มกว่า
หยุด รู้ไหมว่าอะไรคุ้มที่สุดอะ
อะไรคุ้มกว่าวะพี่
นี่เลยครับน้ำมัน Xtra Save สูตรใหม่คุ้มกว่าดีกว่าคุณภาพแจ่มพร้อมให้ทุกคนท้าพิสูจน์ทั่วประเทศไทยไม่ว่าเบนซินแก๊สโซฮอล์หรือว่าจะเป็นดีเซลน้ำมัน Xtra Save สูตรใหม่ไปได้ไกลกว่าด้วยสารเพิ่มพลังเครื่องยนต์มากกว่า 1.5 เท่าที่ PTT Station ใกล้บ้านคุณ
เชื่อว่าแฟนบอลแมนยูในช่วงซัมเมอร์ปีนี้ตั้งตัวไม่ทันเพราะบอร์ดบริหารชุดเดิมเดินเกมกันโคตรเร็วเปิดตัวนักเตะรายใหม่อย่างเป็นทางการไปแล้ว2คนไม่ต้องรอ 48 ชั่วโมงอีกต่อไปแฟนบอลแมนยูตอนนี้อาจยังไม่รู้จักชื่อเสียงของเลนี่โยโร่เอาเป็นว่าวันนี้ขอบสนามจะพาไปรู้จัก wonderkid วัย 18 แบบพอสังเขปว่าไอ้หนูคนนี้มันเป็นใครมาจากไหนจุดอ่อนจุดแข็งเป็นอะไรทำไมค่าตัวพุ่งสูงถึง52 ล้านปอนด์ติดตามได้ในคลิปนี้ครับโดยเลนี่โยโร่นับเป็นปราการหลังดาวรุ่งเนื้อหอมที่เหล่าทีมยักษ์ใหญ่จับจ้องมานานแล้วเพราะนอกจากจะเป็นเด็กอายุยังน้อยแค่ 18 ปีแต่ยังมีความสูงมากถึง 190 เซนติเมตรเริ่มเซ็นสัญญานักเตะอาชีพตั้งแต่ช่วงต้นปี 2022 พร้อมประเดิมสนามให้กับลิวในวัยเพียงแค่ 16 ขวบเท่านั้นคล้ายๆของเคสลามินยามาลที่เดบิวต์กับบาร์ซ่าตั้งแต่อายุ 16 ปีโยโร่ได้ทำลายสถิติของเอเดนอาซาตำนานปีกตัวจี๊ดของสโมสรโดยการเป็นนักเตะอายุน้อยสุดในอันดับ 2 ในการเปิดศึกให้กับสโมสรลิวในซีซั่นแรกโดยลงเล่นเป็นตัวจริง 10 นัดนะครับผมจาก 15 นัดมาทำให้เห็นว่าเลนี่โยโร่มีคุณภาพมากเพียงใดนั่นหมายความว่าตั้งแต่วัย 16 ปีพี่แกนั้นเป็นตัวจริงสม่ำเสมอเรื่องของประสบการณ์พี่แกไม่ใช่เด็กใหม่อีกต่อไปแล้วซีซั่นที่ผ่านมาเรียกได้ว่าเป็นการฉายแววของเลนี่โยโร่อย่างแท้จริงครับพี่แกลงสนามช่วยลิวไปทั้งหมด 32 นัดจาก 34 นัดในลีกเอิงฝรั่งเศสเป็นตัวจริงมาแล้ว 30 นัดกลายเป็นตัวหลักที่ขาดไปไม่ได้ทำให้เจ้าหนูคนนี้ครับถูกจับตามองอย่างมากว่าเป็นปราการหลังแห่งอนาคตถึงขั้นที่เรอัลมาดริดให้ความสนใจอยากได้ตัวมาครอบครองลิวในยุคของเปาโลฟอนเซกาเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาต้องบอกว่าพวกเขาโชว์ฟอร์มได้ร้อนแรงเกินห้ามใจจบอันดับ 4 ในลีกเอิงคว้าโควต้าไปเล่น UCL รอบคัดเลือกได้สำเร็จซึ่งความสำเร็จของพวกเขานะครับสร้างจากพื้นฐานแนวรับที่แข็งแกร่งโดยลิวนั้นเป็นสโมสรที่เสียประตูน้อยสุดเป็นอันดับ 3 ของลีกเพียงแค่ 34 ประตูมีเพียงปารีสแซงต์แชร์แมงเท่านั้นแหละครับที่เสียประตูน้อยกว่าภายใต้ผู้จัดการทีมเปาโลฟอนเซกาซึ่งย้ายมาร่วมทีมเอซีมิลานตั้งแต่นั้นมาลิวมีซีซั่นที่ยอดเยี่ยมที่พวกเขาจบอันดับ 4 และผ่านเข้ารอบคัดเลือกแชมเปี้ยนส์ลีกความสำเร็จของพวกเขานะครับส่วนใหญ่สร้างขึ้นจากแนวรับที่แข็งแกร่งโดยมีเพียง 2 ทีมเท่านั้นที่เสียประตูน้อยกว่าเรื่องประสบการณ์ในเวทีระดับนานาชาติก็ต้องบอกว่าโยโร่ก็เริ่มมีพอตัวครับพี่แกเคยฟาดแข้งยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกมาแล้ว 7 นัดเมื่อซีซั่นที่แล้วแต่น่าเสียดายครับที่ลิวได้ไปร่วงตกรอบ 8 ทีมสุดท้ายด้วยการแพ้จุดโทษต่อวิลล่าโยโร่ยังมีเวลาอีกมากมายในการสั่งสมประสบการณ์ลูกหนังแต่ทว่าการได้ย้ายไปอยู่กับแมนยูนะครับจะเป็นเหมือนอีกหนึ่งทางลัดทำให้เขามีโอกาสก้าวไปติดทีมชาติฝรั่งเศสชุดใหญ่ได้เร็วขึ้นเดิมทีโยโร่ถูกเรียกตัวติดทีมชาติฝรั่งเศสลุยศึกโอลิมปิกเกม 2024 ที่มีอองรีรับบทเป็นกุนซือใหญ่แต่น่าเสียดายครับที่โยโร่ไม่มีชื่ออยู่ในทีมชุดนั้นเนื่องจากตอนแรกครับลิวต้องการเก็บตัวนักเตะรายนี้ไว้เป็นขุมกำลังสำคัญในการทำศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกส่วนจุดแข็งของโยโร่นะครับหากต้องการเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กชั้นยอดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษคุณจะต้องมี skill ในการเล่นบอลกับเท้าได้ดีบิวอัพฟุตบอลจากแดนหลังหรือหาจังหวะเอาตัวรอดจากการโดน pressing ได้ซึ่งนี่แหละครับเป็นจุดแข็งของเลนี่โยโร่ซึ่งหากนับเฉพาะบรรดาเซนเตอร์แบ็กของลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อปีที่แล้วโยโร่มีสถิติความแม่นยำในการจ่ายบอลติด 5 อันดับแรกและในบรรดาเซนเตอร์แบ็กลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อซีซั่นที่ผ่านมานะครับวอนเดอร์คิดติด 5 อันดับแรกในด้านความแม่นยำการจ่ายบอล 92.1% และอยู่ใน 2 อันดับแรกสำหรับการจ่ายบอลสั้นสำเร็จอยู่ที่ 95.6 เสียการครองบอลเพียงแค่ 0.03 ครั้งต่อ 90 นาทีพูดมาถึงตรงนี้อย่าคิดว่าโยโร่ไม่มีจุดอ่อนครับเพราะว่ามนุษย์ทุกคนล้วนมีจุดอ่อนกันทั้งนั้นซึ่งในความที่โยโร่เพิ่งอายุ 18 ปีครับเขาเองต้องการเวลาประสบการณ์เพื่อพัฒนาฝีเท้าต่อไปในอนาคตดังนั้นการย้ายมาสู่เวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างแรกเลยครับคือต้องการแย่งชิงตำแหน่งกับกองหลังแมนยูไนเต็ดที่เต็มไปด้วยแข้งซีเนียร์อย่างแฮร์รี่แม็กไกวร์ลิซันโดมาร์ติเนสจอห์นนี่อีแวนและวิกเตอร์เลนเดเลฟเป็นต้นอย่างที่2ครับแม้ว่าโยโรจะเป็นกองหลังที่ออกตัวบอลด้วยเท้าแม่นยำแต่ทว่าการยืนตำแหน่งการสกัดบอลก็เป็นจุดอ่อนของเขาลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อซีซั่นก่อนครับโยโรอยู่ใน rank เซนเตอร์แบ็กที่มีค่าเฉลี่ยชนะแท็กเกิลต่อนัดน้อยกว่า 25% โดยเฉลี่ยแล้วจะชนะการแท็กเกิลได้1ครั้งต่อ1เกมเท่านั้นหากเทียบไปเห็นภาพครับมันมีการเปิดเผยผลงานว่าเปอร์เซ็นต์การชนะการแท็กเกิลของโยโรอยู่แค่ 54.8% น้อยกว่าจาราดแบรนเวดกองหลังของเอเวอร์ตันที่เคยตกเป็นเป้าหมายของปีศาจแดงที่มีเปอร์เซ็นต์การชนะถึง 72.6 ดังนั้นมันชัดเจนเลยครับว่าโยโรต้องใช้เวลาในการปรับตัวให้เข้ากับความเร็วของพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้ได้ซึ่งตลาดซื้อขายยุคปัจจุบันครับการเซ็นสัญญากองหลังดาวรุ่งวัย 18 ปีที่ทั่วโลกให้การจับตามองในราคา 52 ล้านปอนด์ไม่ใช่การทำธุรกิจที่แย่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณพิจารณาแล้วว่าแมนยูเหมือนใช้เงินตำน้ำพริกละลายแม่น้ำช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมาดังนั้นหากเป็นการซื้ออนาคตบอกเลยว่าคุ้มเพราะว่านักเตะนะครับมีศักยภาพมากพอที่จะก้าวขึ้นเป็นกองหลังระดับแนวหน้าของโลกลูกหนังซึ่งอย่างไรก็ตามครับการซื้อดาวรุ่งอายุน้อยก็เหมือนกับการเสี่ยงโชคเล่นหวยถ้าหากนักเตะฉายแววขึ้นมาก็เหมือนถูกหวยรางวัลที่1แต่ถ้าหากมันไม่เป็นไปตามดังที่หวังก็ต้องใช้เวลาสักหน่อยเพื่อปลุกปั้นพวกเขาขึ้นมาการเซ็นโยโร่มันคือความเสี่ยงแหละครับเราไม่รู้เลยว่าเขาจะปรับตัวหรือมีโอกาสบนเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษมากแค่ไหนเพราะหากพิจารณาถึงสัญญาของโยโร่กับลิวนะครับจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าการจ่ายเงิน 52 ล้านปอนด์ก็นับว่าแพงใช่เล่นแต่มันก็ต้องทำครับเพื่อแย่งตัวกับเรอัลมาดริดซึ่งตรงนี้เราจะมารอดูกันว่าสุดท้ายแล้วโยโร่จะไปได้สวยกับแมนยูมากขนาดไหนรอดูครับ
นุ่นเยสคุ้มกว่า
การตัวนี้ของจริงกว่าเยอะ คุ้มกว่าเยอะ
คุ้มยังไงวะ
จริงเกมสำคัญ
เอาตัวนี้คุ้มกว่ารุ่นเยคุ้มกว่าเอาตัวนี้คุ้มกว่ารุ่นเยคุ้มกว่าตัวนี้คุ้มกว่ารุ่นเยคุ้มกว่าตัวนี้คุ้มกว่า
หยุด รู้ไหมว่าอะไรคุ้มที่สุดอะ
อะไรคุ้มกว่าวะพี่
นี่เลยครับ น้ำมัน Xtra Save สูตรใหม่คุ้มกว่าดีกว่าคุณภาพแจ่มพร้อมให้ทุกคนท้าพิสูจน์ทั่วประเทศไทย ไม่ว่าเบนซินแก๊สโซฮอล์หรือว่าจะเป็นดีเซล น้ำมัน Xtra Save สูตรใหม่ไปได้ไกลกว่า ด้วยสารเพิ่มพลังเครื่องยนต์มากกว่า 1.5 เท่า ที่ PTT Station ใกล้บ้านคุณ